กะเพราข้าวบึ้มเนี่ยสามล้อมอเตอร์ไซค์แท็กซี่เขาบอกขอเยอะๆหน่อยเพิ่มหน่อยเอาบึ้มๆเลยนะป้าตอนที่ป้าแต่งงานมาเนี่ยก็ลุงเขาก็ขายกะเพราขายอาหารตามสั่งทั่วๆไปลูกค้าก็ทานกะเพรามากกว่าแล้วก็อาหารอย่างอื่นมันก็จะเริ่มจะมีราคาแพงอย่างสมมติเราขายผัดซีอิ๊วเนี่ยบางทีก็คะน้าแพงผักแพงแล้วก็เลยกลายเป็นยุคยุคไอตัวที่มันแพงจัดเราไม่ไหวแล้วก็จะยุบเป็นเหลือกะเพราแต่ก็ยังคงราคาในราคาสิบห้าบาท ภาวะเศรษฐกิจนะนะแล้วก็เราก็ราคาอย่างนี้มานานแล้วก็เกือบยี่สิบห้าปีก็ชวนลุงขึ้นน่ะแต่ลุงเขาก็ไม่ยอมลุงอ่ะเขาสู้ ลุงเขาเป็นคนสู้มากแล้วลุงก็บอกเขาทำจนกว่าจะไม่มีแรงอ่ะ ทุกวันนี้ร่างกายก็แย่เหมือนกันนะคะป้าก็ไม่ใช่แข็งแรงต้องสู้เพื่อลูกอ่ะ